สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ พาน้องอัศวินมา ซ้อมนิดหน่อยนะครับ มาดูทุ่งนาสีเขียวเลยครับผม บรรยากาศดีนะครับแต่ว่าแดดร้อนนิดนึง มีลมอยู่บ้างนะครับ วันนี้ก็พาออกมาขี่ สักนิดสักหน่อย ขี่บ้างครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาคิดว่าขายแล้ว <laughs> รถเดิมๆรถซื้อแกงจะแรงได้ไงใช่ไหมครับ บรรยากาศห้วยราชครับผมตอนนี้ เที่ยงเที่ยงครับ แดดกำลังดีครับเดี๋ยวบ่ายฝนก็มาอีก นี่นะครับเป็นบรรยากาศโดยรอบ ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถเยอะแยะครับ แต่วิวต้นตาลไกลๆนู่นนะครับวิวสวยมากเลยครับ น่าจะเป็น location ถ่ายรูปได้อย่างดีเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็มา ซ้อมได้ สองวันแล้วครับ เมื่อวานกับวันนี้ รู้สึกว่ายางใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวจะได้เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> นี่นะครับก็บรรยากาศโดยรอบ สบายๆ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับผม พอดีวันนี้ออกมาซ้อมก็เลย จะถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ บรรยากาศห้วยราชตอนเที่ยงๆนะครับแดดร้อนๆนี่นะครับ ก็จะมาซ้อมขี่ก่อนครับเดี๋ยวใกล้จะ ได้ออกไป ลุยงานครับ เตรียมถ่ายทำคลิปต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับ ในกลุ่ม BIKER พาเธอเที่ยวนะครับ by ต้นโคราชแปดสิบ up นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าครับ ส่วนผมนี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ มีอาการป่วยไม่สบายอยู่เป็นอาทิตย์เลยครับตอนนี้ก็ยังเสื่องๆอยู่นิดหน่อย แต่ก็โอเคแล้วครับก็เลย เอาน้องอัศวินมาซ้อมหน่อยครับ ก่อนจะออกทำภารกิจ ฟิชโช <laughs> โอเคครับยังไงฝากติดตามช่อง BIKER พาเธอเที่ยวด้วยนะครับ ทางใน YouTube แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหมาตาดำๆนะครับผมครับสวัสดีครับผม